สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการ พี เอ็ม เอส Master ทู ผมอาจารย์แซมครับ คลิปนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก นั่นก็คือ Goal Science หรือศาสตร์แห่งการตั้งเป้าหมาย ที่บอกว่าสำคัญมากก็เพราะว่า ในเรื่องของการบริหารผลงานหรือการบริหารธุรกิจเนี่ย ภารกิจแรกที่จะต้องทำก็คือการตั้งเป้าหมาย ถ้าการตั้งเป้าหมายทำได้อย่างดีมีประสิทธิภาพนะครับ โอกาสที่ประสบความสำเร็จก็มีมาก ที่พูดกันง่ายๆก็คือตั้งเป้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะใช่ไหมนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่า Goal Science มันเป็นยังไงครับ จริงๆแล้วนะครับ Goal Science ก็คือ Goal Setting Framework หรือกรอบแนวคิดในการตั้งเป้าหมาย ซึ่งผมได้สรุปออกมาทั้งหมด หก แนวคิดนะครับพูดชื่อเป็นภาษาอังกฤษตามนี้ก่อนก็คือ หนึ่ง ซี อี โอ Focus สอง Cause and Effect สาม Uplifting Step สี่ สี่ ดี Indicator ห้า Basic Factors หก Inspiring Goal นะครับ มาไล่ดูในแต่ละแนวคิดเลยนะครับเริ่มกันที่แนวคิด ที่หนึ่งนะครับเราต้องพูดถึงหนึ่งก็คือหนึ่งเดียวนะครับในการตั้งเป้าหมายสำหรับธุรกิจเราก็ต้องมุ่งไปที่หนึ่งเดียวเลยนะครับก็คือเป้าหมายของผู้บริหารสูงสุดหรือเป้าหมายขององค์กรนะครับจริงๆแล้ว ซี อี โอ เนี่ยนอกจาก หมายถึงตำแหน่งสูงสุดหรือผู้บริหารสูงสุดแล้วมันยังมีความหมายที่เป็นในแฝงอยู่นั่นก็คือในเรื่องของ Customer Employee หรือและ Organization เดี๋ยวมีโอกาสเราจะมาพูดในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละฮะนี่คือแนวคิดแรกก็คือ ซี อี โอ Focus นั่นคือการตั้งเป้าเนี่ยต้องมุ่งไปที่เป้าหมายของ ซี อี โอ นะครับ แนวคิดที่สองนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Cause and Effect นะครับมีอยู่สองเรื่องที่ต้องสนใจก็คือ สาเหตุก็คือ cause และ effect ก็คือผลลัพธ์หรือผลกระทบพูดอีกแบบหนึ่งก็คือเราต้องการ effect เราต้องการผลลัพธ์อะไรนะครับสิ่งที่เราจะต้องไปสร้างหรือทำให้มันเกิดขึ้นก็คือทำให้สาเหตุนะฮะหรือต้นเหตุของผลนั้นน่ะ เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องนะฮะถูกเวลาซะก่อนนะครับก็เป็นหลักการแนวคิดที่เราต้องนึกถึง cause and effect เสมออย่างเช่นถ้าเราต้องการมีรายได้เราก็ต้องไปนึกถึงลูกค้า นะฮะเราต้องการลูกค้าเราก็ต้องไปนึกถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับก็คือถ้าสิ่งที่ลูกค้าต้องการจะดีไหมเราก็ไปนึกถึงแล้วอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุหรือต้นทางที่ทำให้ เขาเรียกนะสินค้าและบริการนั้นดีนั่นแหละครับ cause and effect เราก็ต้องคิดย้อนกลับไปเสมอนั่นคือแนวคิดที่สองนะครับแนวคิดที่สามเรียกว่า uplifting step นะครับในการตั้งเป้าหมายนะครับมันก็จะต้องมีการยกระดับขึ้น นะฮะหรือมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่มันก็จะต้องเริ่มมีการกำหนดมาตรฐานก่อนนั่นคือเป้าที่ต้องการถ้าเป้าในช่วงเวลานี้ไม่ได้เราก็ต้องมีการปรับปรุงให้มันได้และหลังจากที่ปรับปรุงได้มาตรฐานได้ตามเกณฑ์ที่ต้องการแล้วมันก็ต้องขยับขึ้นไปอีกมีการ develop มีการพัฒนาผมเลยใช้คำว่า uplifting step และไม่มีวันที่จะหยุดนิ่งนะครับมันจะขยับขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเป็นขั้นบันไดหาจุดหยุดไม่ได้ด้วยนั่นคือแนวคิดของการตั้งเป้าหมายเขาเรียกว่า continuous improvement อะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับครับมาแนวคิดที่สี่ โฟร์ ดี indicator หรือตัวชี้วัดสี่มิตินะครับถ้าเป็น เค พี ไอ ก็คือเราก็ต้องดูในสี่มิตินี้ซึ่งมีอะไรบ้างเป็นเรื่องอ่าตัวชี้วัดด้านปริมาณนะครับ quantity ด้านคุณภาพ quality ด้านต้นทุนหรือ cost ก็คือเกี่ยวข้องกับเงินแล้วก็สุดท้ายก็เกี่ยวข้องกับเวลาความเร็วนะครับเวลา time นะครับอันนี้หรือ speed นั่นคือคือตัวชี้วัดสี่ด้านเวลาเราคิดถึงเป้าคิดถึงตัวชี้วัดเนี่ยก็ให้นึกถึงสี่ด้านนี้เป็นหลักส่วนอื่นอาจจะไปอยู่ในส่วนของคำว่าคุณภาพนะฮะไม่ว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถไปอยู่ในหมวดของคุณภาพได้นี่ก็คือแนวคิดที่สี่ สี่ ดี Indicator ครับโอเคแนวคิดที่ห้าครับอันนี้สำคัญมาก Basic Factors นั่นก็คือเหตุปัจจัยนะฮะหรือองค์ประกอบที่จะต้องมีอยู่ในส่วนของการตั้งเป้าหมายโดยเฉพาะ เป้าในระดับขององค์กรนะครับ นะฮะมันจะต้องเป็น Basic คำว่า Basic เป็นตัวย่อครับ B ก็มาจาก Balance นะครับมันจะต้องมีความสมดุลในหลายๆด้านในด้านของเวลานะครับในเรื่องของปัจจัยสำคัญที่เป็นเหตุและผลนะครับแล้วก็ตัวที่สองก็คือ A A ก็คือ alignment นะครับเนื่องจากการทำงานในองค์กรเนี่ยทำงานเป็นทีมมีคนหลายคนหลายแผนกหลายหน่วยงานทั้งหมดจะต้องมีความสอดคล้องมุ่งไปในทางเดียวกันนะครับตัว S ย่อมาจาก Smart ก็คือ Smart Goal นะฮะนั่นก็เป็นแนวคิดที่ต้องขยายไปอีกก็คือซึ่งหลายท่านก็คงทราบแล้วนะครับ Smart Goal นะครับตัว I มาจากคำว่า Impact นะฮะมันแปลว่ากระทบมีพลังสำคัญนะครับเป้าอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีพลังขับเคลื่อนอะไรก็ปล่อยผ่านสนใจเฉพาะเป้าที่มันมีพลังมันมี Impact นะครับสร้างผลกระทบในเรื่องที่เราต้องการได้สุดท้ายครับ C ก็คือ Cause and Effect นะครับ สร้างเหตุให้เกิดผลนี่ก็คือ Basic Factor ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่สำคัญมากอีกแนวคิดหนึ่ง สุดท้ายครับ สุดท้ายก็คือ Inspiring Goal ซึ่งเคยพูดไปแล้วในเรื่องของอ่าหลักการแนวคิดเกี่ยวกับ โอ เค อาร์ เพราะจริงๆแล้ว โอ เค อาร์ หรือ Inspiring Goal เนี่ยมันก็มาจากอะไรฮะแนวคิดทฤษฎีในการสร้างแรงจูงใจ อันนี้ Inspiring ก็คือสร้างแรงบันดาลใจนะครับ พูดอีกครั้งหนึ่งมันจะมีหกนะฮะด้านด้วยกันก็คือมันจะต้องมีความชัดเจน มีความท้าทายทำให้เกิดความมุ่งมั่น ซึ่งเขาจะต้องเป็นผู้คิดผู้ริเริ่มหรือมีความเป็นเจ้าของ เราต้องมีการติดตามบ่อยๆ การมุ่งเน้นก็คือทำทีละอย่าง และที่สำคัญก็คือทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องมีความเข้าใจตรงกัน ก็คือมีความโปร่งใสไม่ใช่รู้อยู่คนเดียว นั่นแหละครับ นั่นคือหกแนวคิดในการตั้งเป้าหมายสำหรับครั้งนี้เรามาพูดถึงแค่ภาพรวมก่อน ในโอกาสต่อไปเราค่อยๆมาไล่ในแต่ละแนวคิดว่ามันมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ พี เอ็ม เอส Master ทู โดยผมอาจารย์แซมก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ